มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ท
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ุกสิ่งกำหนัดนั้นสถิตสถานตั้งวุ่นวาย
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี
ทั้งวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี
จากเจ้าชายสุดหวังว่าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ทิ้งลาภลอยแห่งไหลหลง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
บำเพ็ญทุก เกิดแตก
ธรรมจารีสุขังเสติ
หิวโห
อัสมิงโลเก
ยรวมรอยสุดสังเวทนา
ปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรร้มย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
แล วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสวรรค์
ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
จะไหว้
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ที่
ธรรมกาโมภวังโหติ
เธอปล่อยให้มันรับ
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
ละ
ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน และครั้งพุทธกาลมีแคว้นหนึ่งซึ่งมีความ มั่นคงมีความเข้มแข็งอย่างมาก ไม่ว่าจะมีกษัตริย์เมืองไหนไปรบไปตีนะก็ไม่สามารถที่จะทำลายแคว้นนี้ได้ แคว้นนี้ก็คือแคว้นวัชชีนะ แคว้นวัชชี พระเจ้าอชาตศัตรูแห่งแคว้นมคธนี่ มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะได้แคว้นวัชชี มาเป็นเมืองขึ้นของตัวเอง นะก็ส่งจารบุรุษไปหาพระพุทธเจ้า ปลอมเป็นพราหมณ์ไป หาพระพุทธเจ้าไป สอบถามว่า ทำอย่างไรถึงจะตีแคว้นวัชชีนี้ได้ แต่พระพุทธเจ้าไม่ตอบนะเพราะพระพุทธองค์ไม่ส่งเสริมการทำศึกสงครามกัน เมื่อพราหมณ์เหล่านี้ไปแล้ว พระพุทธองค์ก็ตรัสกับภิกษุทั้งหลายมีพระอานนท์ในที่นั้นด้วยว่า พวกพราหมณ์เหล่านี้ที่มาไม่ใช่พราหมณ์ เป็นจารบุรุษเป็นสปายของพระเจ้าอาชาติศัตรู จะมาสอบถามเรา ถึงจุดอ่อนจุดแข็ง ของแคว้นวัชชีนะแต่เราไม่ตอบเราไม่บอก นะเพราะว่ามันจะไปฆ่ากันนะมันจะไปฆ่ากันจะไปแข่งแย่งเอาเมืองอื่น พระอานนท์ก็ถามว่าแคว้นวัชชีนี่มีดีอย่างไรถึงมีความมั่นคงมั่งคั่ง สามารถรักษาเมืองไว้ได้อย่างมั่นคง พระองค์ก็ตรัสว่า ตราบใดที่กษัตริย์วัชชีหรือกษัตริย์ลิชวีเนี่ย สามารถ ยังประพฤติปฏิบัติในหลักธรรมต่อไปนี้ซึ่งเรียกว่าอปริหานิยธรรม ธรรมที่เป็นไปเพื่อความเจริญฝ่ายเดียวไม่เป็นไปเพื่อความเสื่อมเลย ตราบนั้นจะไม่มีเมืองไหนจะไม่มีกษัตริย์ องค์ไหนจะมาต่อกรจะมาสู้รบปรบมือ กับกษัตริย์ลิชวีได้เลยเพราะกษัตริย์ลิชวีเนี่ยเขามีความสมัครสมานสามัคคีกันถึงจะเป็นเมืองเล็กๆแต่ว่ามีความสมัครสมานสามัคคีกันพร้อมเพรียงกัน กษัตริย์ลิชวีเนี่ยเขาอยู่อย่างพอเพียง กินอาหารธรรมดาธรรมดา นอน หนุนหัวด้วยหมอนไม้ เรียกว่า มีสัญญาณอะไรมานี่จะได้ยินตื่นขึ้นแต่ดึกลุกแต่เช้ามีความขยันขันแข็งกษัตริย์ลิชวีเนี่ยเขาประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่7ประการเรียกว่าอปริหานิยธรรมข้อหนึ่ง มันประชุมกันเนืองนิดนะจะประชุมกันตลอดเลยหาเรื่องมาประชุมกันตลอดนะประชุมปรึกษาหารือเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการบ้านการเมือง เรื่องการบริหารประเทศชาติแว่นแคว้นให้มีความอยู่ดีมีสุขจะประชุมตลอด ประการที่สองเมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุม เมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิกมัน พร้อมเพรียงกันทำกิจที่จะพึงกระทำ เรียกว่าประชุมกันก็พร้อมเพรียงกันประชุม ไม่ได้ประชุมมาล้อมมาแหลมต่างคนต่างมาต่างคนต่างไปเมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลยคืออยู่ประชุมจนมันแล้วเสร็จเนี่ย ไม่ลาไประหว่างนะเพราะว่าบางคนเนี่ยประชุมกำลังจะประชุมเอาขอลาครับลาไปงานเลี้ยงครับ ลาไปงานกิจครับงานโน่นงานนี่นะไม่ประชุมให้ตลอดรอดฝั่งและมีกิจมีธุระมีภาระอะไรก็ช่วยกันทำกิจนั้นๆจนแล้วเสร็จ นะไม่ได้เกี่ยงงอนกันมีความรับผิดชอบร่วมกัน คือต่างเมื่อคิดขึ้นมาแล้วก็ร่วมกันทำให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นบ้านเมืองเขาก็เลยมีความเจริญก้าวหน้ามีความมั่นคง ประการที่3ไม่บัญญัติสิ่งที่ขัดต่อหลักการที่บรรพบุรุษบัญญัติไว้ ไม่ถอน บทบัญญัติซึ่งเป็นหลักการที่บรรพบุรุษบัญญัติไว้แล้วประพฤติปฏิบัติอย่างเข้มแข็งนะแต่คือปฏิบัติอย่างเข้มแข็ง เรียกว่า ไม่บัญญัติอะไรที่มันจะขัดต่อหลักการความถูกต้องความดีงามที่บรรพบุรุษได้วางไว้แล้วเนี่ยแล้วก็ไม่ลบล้างด้วยไม่เปลี่ยนแปลงด้วยมันดีอยู่แล้วนี่มันดีอยู่แล้วไม่เปลี่ยนแปลงไปอย่างอื่น มันดีอยู่แล้วเราเดินทางถูกต้องแล้วจะไม่ยอมไปทางซ้ายไม่ไปทางขวานี่เขาจะยึดหลักอันนี้มากมากคือยึดหลักการที่ถูกต้อง ไม่ซ้ายโต่งไม่ขวาสุด เรียกว่าเดินในทางที่ถูกที่ต้อง เนี่ยประการที่สี่มีความเคารพต่อผู้อาวุโส ในแว่นแคว้น คือใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมีความเคารพต่อท่านเหล่านั้นเพราะถือว่าท่านเหล่านี้นี่เป็นผู้มีประสบการณ์เป็นผู้มีความรู้แล้วก็เชื่อฟังคำแนะนำท่านเวลาปรึกษาหารืออะไรกันแล้วจะทำอะไรเกิดขึ้นเนี่ยปรึกษาหารือท่านท่านให้คำแนะนำก็รับมาประพฤติปฏิบัติด้วยดีท่านห้ามว่าอันนี้ไม่ดีไม่งามนะ ไม่ควรประพฤติปฏิบัติก็จะไม่ปฏิบัติตามคือมีความเคารพเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ในแว่นแคว้น ไม่อวดดื้อถือดีนะไม่อวดดื้อถือดีไม่อวดตนว่าเก่งกว่าท่านนะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ประการที่5บรรดาสตรีกุลสตรีทั้งหลายในแว่นแคว้น เนี่ยได้รับการคุ้มครองไม่ถูกข่มเหงคือเขาจะมีความยำเกรงต่อกุลสตรีทั้งหลายมันถือว่าเป็นเพศแม่ก็จะให้ความเคารพมีความยำเกรงให้ความคุ้มครอง ประการที่6ยึดถือหลักประเพณีต่างๆบูชาปูชนียสถานปูชนียบุคคล อนุสาวรีย์ต่างๆของบุคคลที่มีผลงานที่เป็นต้นแบบในแว่นแคว้นเคยทำมิกับพลีอะไรก็จะทำสืบต่อเรียกว่ารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไม่ล้มล้างไม่ทำให้มันเสื่อมไปอีกนะเพราะว่าสิ่งนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารประเทศชาติบ้านเมือง เหมือนกับในครอบครัวนี่แหละเคยทำบุญให้บรรพบุรุษเคยไปกราบไปไหว้ปู่ตายายายไปทำเจดีย์ไว้ที่ไหนก็ไปกราบไปไหว้ให้ลูกหลานได้รู้จักอย่างเนี้ย เรียกว่าประพฤติปฏิบัติตามวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้ถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจชาววัดชีเขาก็เลยมีความมั่นคง และข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ ให้มีการอารักขาคุ้มครองสมณพราหมณ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบส่งเสริมให้ท่านได้อยู่ดีมีสุขท่านยังไม่มาก็ขอนิมนต์ให้ท่านมาท่านมาแล้วก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขช่วยกันเผยแผ่ศีลธรรมในแว่นแคว้นให้ประชาชนทั้งหลายได้ศึกษาธรรมได้ปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงเพราะว่าแว่นแคว้นไหนประเทศไหนมีบรรพชิตผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบมากๆประชาชนพลเมืองก็มีศีลมีธรรม ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุกนะไม่ฆ่ากันไม่ลักขโมยไม่ฉ้อโกงไม่ประพฤติผิด คู่ครองครอบครัวนะไม่กล่าวหากันไม่เสพสิ่งเสพติดของมึนเมาอบายมุขเพราะบรรดาสมณพราหมณ์เหล่านี้นี่ ช่วยกันเผยแผ่หลักศีลหลักธรรมให้เขามีความตั้งมั่นให้เขามีความประพฤติดีปฏิบัติชอบ นี่แหละ ชาววัชชีกษัตริย์ลิชวีเนี่ยประพฤติปฏิบัติธรรมตามหลักการทั้ง7ประการนี้เขาจึงมีความมั่นคง มีความมั่งคั่ง มีความแข็งแกร่งไม่มีกษัตริย์เมืองไหนจะมารบจะมาต่อกรได้เนี่ย หลักธรรมเหล่านี้ท่านทั้งหลายนี่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในครอบครัวในองค์กรในประเทศของเราได้ถ้าเราอยากจะให้ ครอบครัวของเรามีความเจริญก้าวหน้ามีความอยู่ดีมีสุขบริษัทเราหน่วยงานของเราประเทศชาติของเรามีความเจริญก้าวหน้าไม่ขัดแย้งกันมีความสมัครสมานสามัคคีกันนี่เอาหลักธรรมของ ชาววัชชีของกษัตริย์ลิจฉวีอปริยหานิยธรรม7ข้อนี้เลยนำไปประพฤติปฏิบัติธรรมรับรองว่า จะประสบผลสำเร็จมีความก้าวหน้ามีความสมัครสมานสามัคคีกันอย่าง หนักแน่นมั่นคงแน่นอนธรรมะสวัสดีเจริญพร